ครับสำหรับคนที่ใช้งาน iPad นะครับ ในคลิปนี้ก็มาแนะนำในส่วนของโหมดโฟกัสนะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยใช้หรือว่าไม่ได้สนใจที่จะใช้นะครับ ในส่วนของโหมดโฟกัสนะครับ วิธีการนะครับให้ไปที่ตั้งค่านะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนหาเมนูข้างๆนี้นะครับโฟกัสโฟกัสนะครับ จากนั้นเราเลือกได้นะครับว่าเป็นโหมดห้ามรบกวนนอนหลับทำงานหรือว่าส่วนตัวนะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้อย่างเช่น เรากำลังทำงานอยู่นะครับ เข้าที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกกำหนดโฟกัสเองนะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกนะครับ ผู้คนแอป ซึ่งในส่วนของผู้คนเวลาเราทำงาน จะได้รับการแจ้งเตือนจากใครบ้างอย่างเช่นการโทรการส่ง iMessage นะครับ ส่วนนี้ก็เลือกได้หรือว่าเราเลือกตั้งค่ากำหนดเวลาอัตโนมัติก็ได้นะครับ หากเราไม่ต้องการโฟกัสเราก็ลบโฟกัสก็ได้นะครับ ในส่วนของแอปนะครับ เราสามารถเลือกแอปได้นะครับว่าให้แอปไหนทำการแจ้งเตือนระหว่างที่เราเปิดโหมดโฟกัสในส่วนของการทำงานนะครับ อย่างเช่นสิ่งสำคัญก็คือหลายคนก็เลือกในส่วนของเมลนะครับ โน้ต ปฏิทิน การแจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งส่วนนี้มีความจำเป็นนะครับ แล้วก็ในส่วนของปิดเสียงการแจ้งเตือนนะครับ มีการแจ้งเตือนแต่ว่าปิดเสียงนะครับ อย่างเช่นเราเลือก Facebook YouTube หรืออะไรต่างๆ เราสามารถเลือกเพิ่มเติมได้จากส่วนนี้ได้นะครับ ก็มีให้เลือกจากแอปหลากหลายที่เราติดตั้งไว้ในตัวเครื่อง iPad ของเรานะครับ ถือว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะป้องกันการรบกวนจากแอปหรือว่าการโทรหรือว่าอื่นๆ ระหว่างที่เราทำงานสำคัญบางครั้งอาจจะต้องการในส่วนนี้นะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ เราก็เปิดฟังก์ชันตัวนี้นะครับโหมดโฟกัส ซึ่งก็จะอยู่ในส่วนของเมนูนะครับชึบแล้วก็เลือกนะครับ เปิดโหมดทำงาน เปิดการตั้งค่าในส่วนของโฟกัสเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ลองทำตามดูนะครับ น่าสนใจนะครับ